สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้น้องมากับเมนูแกงมะหนุน มะหนุนตี้เอามาแกงวันนี้ก็เป็นมะหนุนตี้ปลูกไว้หลังบ้าน น้องก็เอามาแกงใส่จิ้นหมูนะเจ้า อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบตี้ได้เตรียมไว้รอนะเจ้า ในส่วนของมะหนุนน้องก็ได้ปอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะเจ้า ผักตี้จะเอามาใส่ในเมนูแกงมะหนุนก็จะมีผักละนะเจ้า ผักแค แล้วก็จะมีผักหอมแป้นเป้อ ต้นหอมผักชี ก็จะมีแค่นี้เลยเจ้า มาดูในส่วนของพริกแกงนะเจ้า ในส่วนของพริกแกงน้องก็ได้ตำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ซอย กะปิ แล้วก็จะมีเกลือ ผงนัวนะเจ้า จะมีแค่นี้เลย ก่อนอื่นมาเริ่มทำกันเลยเจ้า น้องก็ได้ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ในส่วนของพริกแกงลงไป ผัดหื้อพริกแกงได้ประมาณนี้ก็มาใส่ในส่วนของจิ้นหมูลงไป ผัดหื้อทุกอย่างเข้ากัน หื้อจิ้นสุกพอประมาณนะเจ้า พอจิ้นสุกได้ประมาณนี้แล้วน้องก็จะมาใส่ในส่วนของน้ำล้างครกลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป เมนูแกงมะหนุนเป็นเมนูตี้คนทางภาคเหนือจะชอบทำกิ๋นกั๋นขนาดเลยนะเจ้า แล้วก็เป็นเมนูตี้น้องชอบกิ๋นขนาดเลย บ่ว่าจะตำมะหนุน แกงมะหนุน น้องชอบกิ๋นขนาดเลยเจ้า มีใผชอบกิ๋นเหมือนน้องพ่องเจ้า พอน้ำร้อนได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของมะหนุนตี้เฮาได้ซอยลงไปนะเจ้า รอมะหนุนสุกก็มาใส่ในส่วนของปลาทูเก็มกับปลาฮ้าลงไป อันนี้น้องก็ได้ลาบปลาทูเก็มนะเจ้า น้องบ่ได้ใส่เป็นตั๋วนะเจ้า เวลาใส่เป็นตั๋วเปิ้นชอบเป็นก้าง น้องบ่ชอบนะเจ้า น้องจะลาบใส่นะเจ้า พอใส่ลงไปแล้วก็มาคนหื้อเข้ากั๋น ถ้าใส่น้ำปลาฮ้ากับปลาทูเก็มลงไปเปิ้นจะมีน้ำตี้ข้นลำขนาดเลยเจ้า อันนี้ก็ใก้จะสุกแล้วก็มาใส่ในส่วนของมะเขือเทศ แล้วก็ใส่ในส่วนของผักลงไปนะเจ้า ผักก็จะมีผักละ ผักแค แล้วก็มีผักหอมแป้นเป้อนะเจ้า รอผักตี้ใส่ลงไปสุกได้ตี้ก็มาปิดท้ายด้วยต้นหอมกับผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า น้องก็บ่ได้ปรุงอะหยังเพิ่มนะเจ้า เพราะว่าในพริกแกงน้องได้ใส่เกลือกับผงนัวลงไปแล้ว เมนูแกงมะหนุนเป็นเมนูตี้ทำง่าย แต่จะยากตรงก๋านปอกเปียกแค่นั้นเองนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้า